โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
มาส่วนของเด็กๆก็กำลังสนุกสนานกันไป มาส่วนของพวกเรากันดีกว่า ช่วงต่อไปนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่อยากจะให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่ เราใช้ชื่อช่วงนี้ว่าเข้าใจพัฒนาการของลูกน้อย ลูกไม่เจ็บ พ่อแม่ก็ไม่จน วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากทางสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล คุณหมอสุพนัทวิโนไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ส่วนใหญ่ผู้ปกครองในที่นี้เป็นเด็กอนุบาลถึงป หก ใช่ไหมฮะ นะ เรื่องแรกก่อนเลยเรื่องของอุดมคติและสมองเนาะว่าเราจะเตรียมลูกอย่างไร สรุปสั้นๆ แค่ว่าเรื่องของวิธีการคิดของลูกเราเนี่ย เด็กเริ่มต้นที่ตัวเองเป็นหลัก เราเรียกว่า self วิธีการคิดเนี่ยหมอขอแค่สไลด์นี้พอ เวลาเลี้ยงลูกไม่จำเป็นต้องกวดวิชารวดเร็วเนาะเช่นติวเข้าอนุบาลอย่างเงี้ยไม่จำเป็น พบว่าพัฒนาการของวิธีคิดของเด็กเนี่ยสองขวบแรกเนี่ยลูกจะอยู่ที่เรื่องของสัมผัสและกล้ามเนื้อ แปลว่าสองขวบแรกแม่พ่อแม่ไม่ต้องทำอะไร อยู่กับลูกเขาเล่นกับลูก การเล่นของลูกในวัยอนุบาลในวัยสองขวบเนี่ยคือการสร้างสมองเด็ก เช่น กอดนะ วิ่งเล่น หอม พูดคุยประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยทำให้สมองลูกเติบโตได้เองนะ ไม่จำเป็นต้องว่าลูกเพิ่งสามขวบคิดเลขได้ไม่จำเป็นเลย อันนั้นคือการเร่งลูกเกินไป เด็กที่ไม่ได้เล่นเนาะหรือเล่นไม่มากพอเนาะหรือว่ามันจะมีปัญหาพฤติกรรมตามมา เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ระบายอารมณ์หรือพัฒนาสมองในวัยที่เขาควรจะพัฒนา เช่น เด็กอนุบาลหนึ่งเอาลูกเรียนทั้งวันอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อมือเขาที่แทนที่จะได้เล่นได้หยิบจับเนาะนิ้วมือทั้งสิบเนี่ยนะก็ไม่ได้ใช้แทนจะไปวิ่งเล่นให้กล้ามเนื้อแขนขาแข็งแรงก็ไม่ได้แข็งแรงเพียงพอ ไปนั่งเขียนอ่านสุดท้ายแล้ว ลูกเราอาจจะเรียนได้ดีตอนมัธยตอนอนุบาล แต่พอเขาถูกเร่งเรียนไปแล้วเนี่ยพอเขาโตขึ้นเขาจะไม่อยากเรียนแล้ว เพราะมันถูกบังคับมาแต่เริ่มต้น ในทางกลับกันถ้าเด็กที่ได้รับการเล่นอย่างเพียงพอ กล้ามเนื้อมือได้หยิบจับสิ่งของ ได้วิ่งเล่นแขนขาแข็งแรงพอ พอเขาเข้าสู่วัยรุ่นที่เขาต้องใช้วิธีการคิดคำนวณเนี่ยสมองเขาจะพัฒนาได้จากกล้ามเนื้อมือของเขาเองนะครับ ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องการเลี้ยงให้ลูกเราเข้าสู่เติบโตคืออุดมคติเนาะเด็กทุกคนต้องมีอุดมคติของเขา แต่เด็กจะมีอุดมคติได้ต้องมีคุณค่าก่อน คุณค่าสร้างด้วยการเล่นเนาะที่หมอบอกไป แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งการเล่นเนี่ยต้องมีสามอย่างที่สำคัญสำหรับตั้งข้อตกลงกับลูกนะหนึ่งต้องมาทำลายข้าวของ สองไม่ทำลายตัวเอง และสามคือไม่ทำลายผู้อื่น ลูกจะได้อะไรก็ได้แต่สามข้อนี้ห้ามต้องตกลงไว้ก่อนเลย ปัญหาอย่างหนึ่งในวัยนี่คือเรื่องของหน้าจอเนาะขออย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วต่ำกว่าสองขวบนะถ้าเกิดมีคนรู้จักอยู่ต่ำกว่าสองขวบห้ามดูหน้าจอเสมอบางคนบอกว่าหมอคะดูหน้าจอแล้วลูกนิ่งดีมีสมาธิดีจริงๆแล้วลูกเขาเนี่ยเขาเพ่งกับจอเนี่ยในภาพแต่ละครั้งที่มันเปลี่ยนกับการ์ตูนในทีวีนะในหนึ่งวินาทีมันมีหลายเฟรมมากมันทำให้สมองของเด็กเนี่ยถูกกระตุ้นตลอดเวลาและกระตุ้นเกินเหตุสมองลูกเราจะมีภาวะเครียดเกินไปเนาะและเกิดภาวะที่เรียกว่าสมาธิสั้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเกิดภาวะเขาเรียกว่าออทิสติกเทียม ก็คือลูกเราจะพูดช้าเรื่องของสมองบ้างแล้วเนาะ เราพบว่า สิ่งที่เราควรเตรียมความพร้อมให้ลูกเนาะก่อนเข้าสู่วัยรุ่นคือสมองส่วนหน้าสมองส่วนหน้าคือตรงที่ผมจับเนี่ยนะสีฟ้าเนี่ยคือสมองส่วนที่เรียกว่าสมองส่วนเหตุผลแต่สมองสีแดงเนี่ยที่หมอให้ดูรูปเนี่ยคือส่วนอารมณ์นะเอามือทำอย่างนี้กำนิ้วโป้งอย่างนี้อ่ะแล้วอย่างนี้ข้อมือของเราเนี่ยคือก้านสมองนะก้านสมองเนี่ยเป็นสมองพื้นฐานในสัตว์ทุกประเภทอยู่แล้วมีตั้งแต่สัตว์เลื้อยคลานขึ้นมาเช่นจระเข้อย่างเงี้ยตัวเงินตัวทองอย่างเงี้ยมันมีก้านสมองอยู่ก้านสมองหรือข้อมือเนี่ยเป็นเรื่องของสัญชาตญาณดิบเราหิวเราง่วงเรานอนพวกนี้เป็นก้านสมองทำงานอันเนี้ยคือสัตว์เลื้อยคลานมีทุกตัวพอขึ้นมาหน่อยนิ้วโป้งเราที่เรากำไว้นิ้วโป้งนี่เทียบกับรูปภาพคือสีแดงนะฮะสีแดงคือสมองส่วนอารมณ์ความรู้สึกทีนี้ไอ้สี่นิ้วที่หมอให้กำเนี่ยคือสมองส่วนหน้านะสีฟ้าเป็นสมองส่วนของตรรกะเหตุผลควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะให้เรามีการควบคุมตัวเองได้คือสี่นิ้วนี้ทีนี้ข้อที่สำคัญของการเลี้ยงลูกคือสมองส่วนนิ้วโป้งหรือสีแดงเนี่ยอารมณ์เนี่ยฮะที่หมอบอกเนี่ยมันจะเติบโตที่สิบห้าขวบมันเต็มที่ที่สิบห้าขวบแล้วดังนั้นพอเขาถึงอายุสิบห้าเขาจะมีอารมณ์เต็มที่และหุนหันพลันแล่นนะเต็มที่แสดงอารมณ์เต็มที่ร่วมกับเขาเข้าสู่วัยรุ่นฮอร์โมนเพศเขามาและฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงลูกจะมีพฤติกรรมแบบว่าเต็ม steam เหมือนเราตอนเป็นวัยรุ่นนึกภาพเราตอนเป็นวัยรุ่นเราก็ผ่านจุดนี้มาได้ใช่ไหมแต่สมองส่วนสี่นิ้วที่หมอให้ดูคือสีฟ้าเนี่ยเรื่องของตรรกะความคิดเนี่ยจะโตที่ยี่สิบห้าปียี่สิบห้าปีถึงจะเติบโตนะแปลว่ามีกี่ปีที่ต้องรอเติบเติบโตสิบปีใช่ป่ะสิบปีกว่าที่สมองส่วนตรรกะเนี่ยจะไปคุมอารมณ์ได้ ดังนั้นช่วงอายุสิบห้าถึงยี่สิบห้าปีของลูกเนี่ยเป็นวัยที่คุณพ่อคุณแม่จะเหนื่อยแล้วเพราะเขาเข้าสู่สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าวัยรุ่นดังนั้นสิ่งที่เราอยากให้ลูกเลี้ยงลูกก็คือทำไมก็ได้ให้สมองส่วนนิ้วโป้งเนาะหรือสีแดงเนี่ยพยายามอารมณ์น้อยๆหน่อยและให้สี่นิ้วของเราคือตรรกะเหตุผลเนี่ยทำงานมากๆหน่อยเขาเรียกว่าเลี้ยงลูกให้มี อี เอฟ สิ่งสำคัญสุดคือพอเขาเข้าสู่วัยรุ่นง่ายๆนะนิ้วโป้งเหมือนคันเร่งแต่ว่าสี่นิ้วเนี่ยคือเบรกเราต้องเลี้ยงลูกให้ได้ให้มีเบรกที่ดีเพื่อว่าพอเขาเข้าเข้าสู่มัธยมเนาะเขาจะถูกสิ่งยั่วยวนใจเช่นสารเสพติด สื่อหรือว่าเซ็กต่างๆยั่วยวนเขาไปนะครับ
แบ่งปันให้คนทุ คน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา